Check, check it out. Check, check, check it out.
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดียัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ หน้างานลอกคลองนะครับ ที่เดิมนะครับ หลังจากเรามาลงได้สองวันนะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยโอ้โห รกมากครับ ผ่านไปสองวันโล่งเตียนไปเกือบกิโลแล้วครับ โอ้โอ้ นี่ครับ วันนี้ มาด้วยกันสามคันครับสามคัน ไปเอา น้องเล็กมานะครับ มาช่วยอีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่า เราจะใช้ ตัวใหญ่ ขุดตอขุดอะไรออกนะครับแล้วก็เอาตัวเล็กดึง slope ตามนะครับ คนขับเราก็จะได้มีงานทำทุกคนนะครับ ดีกว่าจอดอยู่บ้านเฉยๆ ช่วยกันทำครับ นู่นไปยัน สุดเลยครับสุดคลองเลยข้ามถนนลาดยางเลยครับ แล้วก็ข้าม ถนนเส้นนี้ไปอีกนะครับ อ่าตอนนี้มีอยู่ ว่ามีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ หลายตัวอยู่ครับตัวละประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ร้อยสี่ก็สามารถทำได้ครับเล็ก คล่องตัวดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถสองร้อยนะครับร้อยสี่ก็ทำได้สบายๆครับ ร้อยสี่ทำได้สบาย นี่ครับปัญหาคือ หลักๆนะครับเนี่ย พี่น้องชาวเกษตรกรเรานะเจ้าของที่ที่ติดมีที่ติดฝั่งคลองนะครับ จะปลูกต้นไม้ยูคาเห็นไหมครับโอ้โห ปัญหาเยอะครับ พอต้นยูคาโตการสัญจรก็ไม่สามารถที่จะไปได้ครับรถลาวิ่งไม่ได้นะครับ รกรุงรังนะครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับ จริงๆไม่สมควรที่จะ มาปลูกนะครับ อันนี้เรายังทำไม่เสร็จนะครับเพราะว่าต้องรออีกคันหนึ่งเดินกลับมาแล้วก็เก็บ อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บ เก็บเสร็จนะครับเดินเดินออกมาก็เละเหมือนเดิมครับ จะเป็นการทำงานซ้ำซ้อนนะครับ เราก็เลย ทำ ดึงไว้พอสมควรแล้วก็เดี๋ยว อีกคันที่อยู่ข้างในออกมาก็จะได้ ปัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ โอ้นี่ครับ ถ้าเพื่อนท่านใดที่เคยดูในคลิปก่อนนะครับที่มาลงในวันแรกโอ้โหต่างกันลิบลับนะครับ มาสองวัน โล่งโจ้งหมดแล้วครับ ก็ยังไงก็ให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วยกันรักษานะครับ ทำความสะอาดแล้วก็อย่าไปปลูกต้นไม้ที่มันรบกวนคนอื่นเขานะครับ ต้นไม้ยูคาครับเห็นไหม ดูนี่ครับ เราจะขุดจะลอกก็ต้องไปขุดตอออกเสียเวลามากเลยครับ อย่าไปเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ตัดตอแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะมันมีต้นเดียวนะครับ พอตอสองตอสามตัดมาแตกไว้สี่ต้นห้าต้นเนี่ย เป็นพุ่มใหญ่ครับขยายออกมาในทางรถ ก็วิ่งไม่ได้รถเกี่ยวก็ไปไม่ได้ครับจริงๆเนี่ยถ้า มันโล่งๆแบบนี้ครับรถเกี่ยวก็สามารถไปได้ครับนี่ไปได้สบายๆนะครับ พี่น้อง ชาวเกษตรกรที่อยู่มีแปลงนาอยู่ข้างในครับก็เดินทางสัญจรสะดวกนะครับ เราดูเลยนะครับ การก่อสร้างสิ่งต่างๆนะครับ การขุดลอก ใช้งบประมาณจากภาษีประชาชนนะครับ ประชาชนทุกคนนะครับที่เสียภาษีก็ เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ รัฐมนตรีหรือ นายกหรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆนะครับก็จัดสรรปันส่วนเอางบประมาณจากภาษีประชาชนทั้งนั้นนะครับมา มาใช้จ่ายในจุดนี้นะครับ ถ้าเราช่วยกัน ดูแลรักษานะครับ ให้ถนนหนทางห้วยหนองคลองบึงอยู่สภาพ ตลอดเวลานะครับมันก็ไม่ต้องมา เสียงบประมาณในจุดนี้นะครับ ก็จะได้เอางบประมาณไป ทำพัฒนาประเทศชาติอย่างอื่นต่อไปนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม กว่าจะได้แต่ละตอนะครับ พอเราขุดตอขึ้นมา ดินมันก็จะ ไม่แน่นแล้วครับ คันคลองก็อาจจะมีการทรุดเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับมันเสียหายเยอะครับ โอ้ลอกนู่นนะ ผักตบชวาลอยมาจากฝั่งนู้นละเราเราลอกสะอาดเลยนะผักตบชวาผักตบชวาก็ลอยลอยมาแล้วครับ ไงก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ไว้วางใจนะครับ ให้งานชายใหญ่มานะครับทีมงานชายใหญ่มาทำนะครับ เราก็มีงานทำลูกน้องก็มีงานทำนะครับ ช่วงนี้มันรอยต่อระหว่าง ปลายฝนต้นหนาวนะครับเก็บเกี่ยวเริ่มเก็บเกี่ยว ข้าวนะครับรถแมคโครรถดัมก็ยังไม่ค่อยมีงานเยอะเท่าไหร่ช่วงนี้ก็รถดัมก็น่าจะไป เข็นข้าวนะครับเข็นข้าวแล้วก็ รถแมคโครก็โดยส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ค่อยจะมีงานกันนะครับ เราก็ยังดีนะครับพอมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มา ไว้ใจทีมงานชายใหญ่เรานะครับให้มาทำงานนะครับ นี่นะครับ ก็พอได้ทำงานไป เหลือไม่เยอะอะไรมากมายนะครับพอได้ซื้อ ผงชูรส ซื้อน้ำปลานะครับ ดูสิครับกว่าเราจะไปได้กว่าจะขยับได้นะครับ ถ้าไม่มีต้นยูคานี่โอ้เสร็จถึงไหนตอนไหนแล้วครับ อ่าคือทางผู้ใหญ่เขาแจ้งแล้วนะครับแจ้งไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วครับว่า ให้มาตัดออกนะครับ ซึ่งเขาอาจจะ ยังไม่สะดวกว่างมาตัดเราก็จำเป็นต้อง เดินหน้าต่อไปครับ เราต้องเขาก็ยอมให้เรานะครับขุดล้มนะครับ เพื่อจะได้ทำงานได้นะครับ จริงๆเป็นเป็นในที่สาธารณะนะครับไม่ไม่ไม่สมควรที่จะ มาปลูกนะครับเพื่อเป็นเอาเป็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ในจุดนี้นะครับ นี่เดี๋ยวคันนี้เราไปจบกันตรงนั้นก็จบแล้วครับเราข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ข้าวบางแปลงก็ยังไม่ได้เกี่ยว นะครับ ราคาข้าวก็ตกต่ำ สงสารนะครับประชาชน พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ทำไร่ทำนานะครับ อย่างผมหรือใครๆหลายคนก็ยัง ยังพอที่จะ มีช่องทางหาเงินได้นะครับไม่จำเป็นต้องรอ ทำนาอย่างเดียวนะครับ ผมอาจจะมีทำอู่มั่งนะครับ รถเกี่ยวมั่งรถแมคโครมั่งนะครับ ทำสวนมั่งนะครับมีมีหลาย อาชีพนะครับเราไม่ได้มาทำอย่างเดียวนะครับ ค้าขายมั่งนะครับ นี่ครับ เรามาเติมน้ำมันส่งกับข้าวนะครับ แล้วก็มา เช็คระยะ ให้กับทาง คนขับเรานะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะได้รู้ระยะว่าถึงจุดไหนจุดไหนครับ จะเดินหน้าต่อไปนะครับ เสร็จภารกิจก็เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทาง กลับนะครับ ไปที่อู่ เพราะว่าที่อู่ก็มีงาน ค้างอยู่เยอะนะครับ รีบทำต่อเทรลเลอร์ ต่อกระบะนะครับ ซ่อมรถ ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นงานอู่งานขุดขนย้าย นะครับ หรือว่าซื้อขายรถ เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้ใจ เราด้วยดีเสมอมานะครับ มีคนรักมีคนเกลียดนะมีคนชอบบางครั้งก็อาจจะไม่มีคนชอบไม่เป็นไรครับ มีคนชอบเรารักเราก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ คนเกลียดเราก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่านั่นคือปัญหาของท่านครับ ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่าน เป็นกำลังใจทุกท่านครับผม สวัสดีครับ